ก่อนเข้าไปดูคลิปนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ กด Subscribe ให้พี่ด้วยนะครับ โอเค ไปดูกันเลย
โอเคนะก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้เราอยู่กันใน bee swarm อีกแล้วนะครับเพื่อที่จะมาตอบคำถามคำนี้ปึ๊ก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 โอเคนะครับก็ถามว่าไอช่องลับ <laughs> ช่องลับพูดน่าเกลียดจังเลยนะครับช่องลับของAEC เนี่ยที่มันอยู่หลังพวกป้ายพวกอะไรนะเข้ายังไงนะครับ เดี๋ยววันนี้พี่จะมาเข้าให้ดูแล้วกันเนาะเดี๋ยวก่อนอื่น ขออนุญาต เปลี่ยนเข็มขัดแป๊บหนึ่งนะครับที่เผลอ กดไปนะครับวันนั้น มันไม่ได้เป็นการซื้อเด้อมันเป็นการเปลี่ยนนะครับ โอเค ใส่เข็มขัดนิดหนึ่งนะครับดอกไม้สวยงามเนาะไปใส่แบบ ไอ้นั่นมันไม่ดูไม่ดีเลยนะฮะ โอเค ก่อนอื่นเราก็ต้องบินนะครับเราต้องบินก่อนนะครับ ขอกด Q แล้วกันนะ Q ที่ไหนนะชิปนะฮะ แล้วก็บินไป บิน นะฮะ อ้าวเวนผิดพลาด โอเคแค่นี้ก็น่าจะพอ <laughs> เมื่อกี้มันต้องขึ้นสูงกว่านี้นะแล้วก็ไปที่ AC นะครับ AC ถึงไหมวะเนี่ย กระโดดถึงไหมวะ ได้อยู่นะครับก็คือเราต้องไปเข้าข้างหลังนะครับเพราะว่าข้างหน้ามันเข้าไม่ได้นะ เข้าข้างหลังกันนะอย่าเข้าข้างหลังกันนะ <laughs> โอเคครับแล้วก็โดดลงไปเลย นะครับก็ถ้าลงมานะครับมันจะอยู่แถวๆนี้ครับดูจากมุมกว้างนะ เห็นปะจากข้างบนจากข้างล่างนะมันจะอยู่แถวนี้นะ ครับผม ปีนเข้าไป เดินเข้าไปข้างใต้นะมันจะมีช่องลับเห็นไหมช่องลับทางลงนะครับ แล้วก็โดดลงไปเลยครับ เป็นไง เหมือนสูงเหมือนไกลมากเลยนะ อันนี้พี่ไม่ได้เปิดพึ่งนะมันก็เลย ไม่มีอะไรมาบังเรานะ แล้วก็ หมุนซ้ายหมุนขวาเอาเด้อ นะครับมันเป็นอะไรที่แบบโล่งๆนะ พี่ว่ามันน่าจะเป็นฟิลลับหรืออะไร ในอนาคตนะครับเพราะว่าในตอน ไอเซิร์ฟทดลองอะ เราไม่ได้เข้ามานะครับพี่ก็ไม่ไปดูคลิปคนอื่นด้วย นะฮะเห็นจุดดำๆนี่ไหมเห็นจุดดำๆนี่ไหมคือ ในห้องเนี้ยสิ่งที่พี่คิดว่ามันดูดีที่สุดก็คือไอ้ตรงนี้แหละไอ้จุดดำๆอะไรพวกนี้นะฮะ มันคืออะไรเดี๋ยววิ่งเข้าไปดูกันเลย นะครับ นี่ไงนะเป็นกิจกรรมไอ้ จิตรกรรมลายเส้นนะครับลายเส้นของ อีตาโอเน็ตแน่เลยนะครับเนี่ยเห็นปะ เห็นปะมุมนี้ไม่เห็นด้วยนี่ นะครับมันเป็นลายเส้นแบบบางๆนะเห็นปะ เห็นปะ ครับ เนี่ยตรงนี้ก็ไม่เห็นนะเห็นปะ มันต้องเป็นมุมนี้เท่านั้นนะ เนี่ยต้องเห็นมุมนี้เท่านั้นนะ พอมาอ้อมมาข้างหลังอะเรากะจะแบบให้รูปมันกลับด้านใช่ปะไม่มีไม่กลับ นะครับมันต้องเป็นมุมนี้เท่านั้นสำหรับ ช่องลับนะครับสิ่งที่มีความสำคัญก็เลยทีเดียวนะ เดี๋ยวพี่ขอถ่ายรูปคู่นิดนึงนะ อยู่ตรงไหนดีวะ ตรงนี้ มา drop อะไรตรงนี้แล้วพี่หมี ขวาง พี่หมีมาอยู่ซ้ายได้ไหม โอเค โอเคนะครับในรูปก็จะมีตัวอะไรบ้างนะก็จะมี player แบบเรานะตรงนี้นะแล้วก็ ตรงนี้น่าจะเป็นตัว buddy นี่แหละนะ buddy bear นะตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้น่าจะเป็นผึ้งกบนะผึ้งกบนะชื่อมันอ่านยากเนาะ แล้วก็ตรงนี้เป็น stick bug นะครับ stick bug นะแล้วก็ตัวนี้น่าจะเป็น windy bee นะครับไอแหลมๆเนี่ยแล้วก็มีลูกตาเนี่ย ผึ้งหนามแน่นอนนะครับตรงนี้ไงคือหนามใช่ไหม vicious vicious นะแล้วก็ตัวนี้ก็เป็นตัวbeetle king beetle ใช่ไหม ที่อยู่ใน ใต้ field cover ใช่ปะล่ะ นะครับแล้วก็ตัวนี้น่าจะเป็นพวก เต่าทองนะเต่าทอง <laughs> โอเคเดี๋ยวพี่ขอถ่ายรูปนิดนึงนะ เอาฉากไหนดีวะฉากขาวหรือฉากขาวก็ต้องมุมสูงใช่ไหมถ้าฉากเหลืองก็เป็นมุมต่ำนะครับ โอเคมุมนี้แหละนะครับถ่ายรูปปุ๊บ นะครับใครเข้ามาแล้วก็ถ่ายรูปมาให้ดูกันบ้างนะ แต่ไม่รู้จะไป ดูกันตรงไหนนะครับพอดีเพราะพี่มีเพจนะครับพี่ทำเพจไว้นะแต่ว่ามันไม่มีใครดูเลย <laughs> ไม่มีใครเข้าไปกดถูกใจให้เลยนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะคือมาตอบคำถามเรื่องเข้ายังไงเฉยๆนะครับไม่ได้ว่ามาให้ความรู้อะไรเลย <laughs> โอเคถ้าใครถูกใจนะครับหรือชอบ คลิปพี่ตรงนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์นะครับแล้วก็กด Subscribe ให้พี่ด้วยนะไว้ ยังไงอะไว้ดูคลิปอื่นๆกันนะครับโอเค บ๊ายบาย